เรามาทบทวนธรรมะช่วงเช้าก่อนฉันกัน วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สามเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธรรมะช่วงเช้าก่อนฉันของวันนี้เป็นเรื่อง ธรรมที่มีอุปการะมากแก่มนุษย์ ในเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการเหล่านี้ เป็นธรรมมีอุปการะมากแก่มนุษย์ ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ การคบสัปปบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการเหล่านี้แลเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่มนุษย์ พระสูตรนี้ของเมื่อเช้าสั้นๆ แต่แม้จะสั้น ก็เป็นประโยชน์ เพราะได้ชื่อว่ามีอุปการะมากแก่มนุษย์ เมื่อวานเราก็ได้ทราบแล้วว่าการคบคนเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องคบคนที่ ศีลสมาธิปัญญาเสมอกัน ถึงจะดีนะอันนี้คืออย่างน้อย ถ้าคบคนที่ศีลสมาธิปัญญาสูงกว่าก็ยิ่งดี แต่คนที่ศีลสมาธิปัญญาทรามกว่าเรา พระศาสดาไม่ให้คบ แต่ให้เอ็นดูอนุเคราะห์กันได้ เพราะคบคนเลวย่อมเลวลง เราก็ต้องจำตรงนี้เอาไว้ ดังนั้นการคบสัปปบุรุษ ก็จึงเป็นก้อนแรก สัตบุรุษหมายถึงคนที่ประพฤติอยู่ในศีลในธรรม คนที่มีคุณธรรม หรือคนดีนั่นเอง การคบสัปปบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อันนี้เราต้องจำให้แม่น เพราะมีอุปการะมากแก่มนุษย์ นะการฟังพระสัทธรรมพวกเราก็ฟังเป็นประจำทุกวันโดยส่วนใหญ่ ฟังแล้วเราก็ต้องทำไว้ในใจโดยแยบคาย ก็คือการไปพิจารณา การ ตรึกตรองเพ่งด้วยใจ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ และสุดท้ายการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เห็นไหมว่าคบสัปปบุรุษแล้ว ฟังธรรมแล้วก็ต้องทำไว้ในใจโดยแยบคาย สุดท้ายก็ต้อง ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เราต้องทำให้ได้ พวกเราเอง ในบรรดาสี่ข้อนี้ ข้อไหนที่ยังทำไม่ได้ ทีนี้การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นอย่างไร พระองค์ก็มีอธิบาย ในหลายพระสูตรที่พอมีรวบรวมเอาไว้ก็มีอย่างน้อยสามพระสูตร ก็คือ การที่เรามาปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายความพอใจ เพื่อความดับไม่เหลือ ของตาหูจมูกลิ้นกายใจ นั่นน่ะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ทุกวันนี้เรามาประพฤติปฏิบัติมานั่งสมาธิมาเจริญภาวนา เพื่อดับไม่เหลือเพื่อความเบื่อหน่ายในตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือไม่ หรือยิ่งปฏิบัติไปก็ยิ่งไม่เบื่อก็ยิ่งยึดยิ่งพอใจ ต้องกลับไปพิจารณาดู เพราะถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเราก็ต้องเกิดความเบื่อหน่าย ในตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ได้ ทำอย่างไรจะเบื่อหน่าย ช่วงนั่งภาวนาก็จะบอกพวกเรา เป็นประจำทุกวันเลยว่า พระศาสดาตรัสแล้วว่าเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย ดังนั้นเราอยากเบื่อหน่ายในตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราก็ต้องมาเห็น ตามความเป็นจริงให้ถูกต้อง อาจจะเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงอาจจะเห็นว่าเป็นของเกิดของดับ นะอาจจะเห็นว่าเป็นของที่มีความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นประการอื่นก็ได้ นะสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นการเห็นตามความเป็นจริงทั้งนั้น เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงเราก็จะเบื่อ เมื่อเบื่อหน่ายก็ย่อมคลายความพอใจ ดังนั้นการที่เรามาเห็นตามความเป็นจริงซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละก็จะเป็นเหตุให้เราเบื่อหน่าย คลายความพอใจในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งเมื่อเราปฏิบัติอยู่อย่างนี้นั่นแหละชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อีกสองพระสูตรเดี๋ยวค่อยเอามาบอกพวกเราว่าการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนอกจาก เบื่อหน่ายคลายกำหนัดในตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม อีกอันหนึ่งก็คือขันธ์ทั้งห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เรามาประพฤติปฏิบัติเพื่อตัวเองเกิดความเบื่อหน่ายคลายความพอใจ เพื่อดับไม่เหลือของ ขันธ์ทั้งห้าหรือไม่ ถ้าเราทำอยู่ก็ชื่อว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นี้แหละคือธรรมที่มีอุปการะมากแก่มนุษย์ แล้วในพระสูตร ของคืนนี้เราก็จะเห็นว่า ธรรมะสี่ประการนี้ ทำไม พระศาสดาจึงตรัสว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่มนุษย์เราก็จะได้เข้าใจ ทวนอีกครั้งนะธรรมที่มีอุปการะมากแก่มนุษย์คือการคบสัปบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคายและการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม พระสูตรของเมื่อเช้าก็จบลงประมาณนี้ เรามาดูพระสูตรสำหรับค่ำคืนนี้ ถ้าจบตามเวลาก็จะมีอยู่อย่างน้อยสามพระสูตรนะ สามเรื่อง แต่โดยความหมายก็ใกล้เคียงกันเป็นอย่างนี้ ในพระสูตรนี้พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการเหล่านี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ การคบสัปบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา เมื่อเราสร้างเหตุสี่ข้อนี้ ปัญญาเราจะเจริญ อันนี้ก็คือพระสูตรของคืนนี้พระสูตรแรก ธรรมะสี่ข้อเหมือนเดิมแต่ผลที่เกิดขึ้นคือ ปัญญาเราจะเจริญ ไปดูพระสูตรถัดไปจริงๆมีหลายพระสูตรเอามารวมกันเป็นเรื่องเดียว เป็นเรื่องของ ผลของธรรมสี่ประการว่าเมื่อเรามาปฏิบัติตามธรรมสี่ประการเหล่านี้แล้ว เราจะได้รับผลอย่างไรบ้าง แล้วเราก็จะได้เกิดความเข้าใจว่านี่แหละจึงได้ชื่อว่าธรรมมีอุปการะมากแก่มนุษย์ พระศาสดาตรัสอย่างนี้ว่าภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการเหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ การคบสัปบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม สี่อย่างนี้ถ้าเราทำได้ เราได้เป็นพระโสดาบัน นี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่จะทำให้เราได้ความเป็นพระโสดาบัน ถัดไปนะพระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือการคบสัปบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการเหล่านี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือการคบสัปบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการเหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ การคบสัปบุรุษการฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เราจะเห็นว่า ธรรมะสี่ข้อ นอกจากให้ปัญญาเราเจริญแล้ว เรามีโอกาสได้ความเป็นพระโสดาบัน เรามีโอกาสเป็นพระสกทาคามี พระอนาคามี หรือแม้แต่พระอรหันต์ ก็จึงได้ชื่อว่า ธรรมมีอุปการะมากนั่นเอง เพราะทำได้แค่นี้ ก็เป็นเหตุให้ ได้ความเป็น อริยบุคคล ต่อมายังไม่จบแค่นี้ ภิกษุทั้งหลายธรรมสี่ประการเหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญา ธรรมสี่ประการอะไรบ้าง คือการคบสัปบุรุษ การฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ต่อไปสี่ข้อนี้อาจจะไม่ได้อ่าน นะจะอ่านเฉพาะในส่วนที่เป็นอานิสงส์ละกัน หรือเป็นผลที่ได้ นะว่าได้อะไรบ้าง อันนี้ทำแล้วเป็นเหตุให้ได้ปัญญา อีกอันหนึ่งพระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายทำสี่ประการเหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์แห่งปัญญา ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาหนาแน่น ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพบูลย์ ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญา ประมาณไม่ได้ ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดิน ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญามาก ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็ว ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบา ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริง ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไว ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคม ธรรมสี่ประการเหล่านี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเจาะแทงกิเลส ธรรมสี่ประการอะไรบ้างคือ การคบสัปบุรุษการฟังพระสัทธรรม การทำไว้ในใจโดยแยบคาย และการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เห็นไหมว่าอานิสงส์ของธรรมสี่ประการนี้ เราได้เยอะแค่ไหน ผลของธรรมสี่ประการเหล่านี้ เมื่อเราทำได้นะเราจะได้อะไรบ้าง ปัญญาหลากหลายรูปแบบหลากหลายลักษณะ เราก็จะเป็นผู้ได้ เมื่อเราเป็นผู้ปฏิบัติ ข้อปฏิบัติทั้งสี่ข้อนี้อยู่ และความเป็นอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันถึงพระอรหันต์เราก็จะสำเร็จได้ด้วย อันนี้ก็คือผลของธรรมสี่ประการ ถึงอยากเอาให้พวกเราได้ทราบกัน ทีนี้ มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างนี้ว่า ในพระสูตรหนึ่งพระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายด้วยประการดังนี้ การคบสัปบุรุษที่บริบูรณ์ ย่อมทำการได้ฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์ การได้ฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมทำศรัทธาให้บริบูรณ์ ศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมทำการทำไว้ในใจโดยแยบคายให้บริบูรณ์ การทำไว้ในใจโดยแยบคายที่บริบูรณ์ ย่อมทำสติสัมปชัญญะให้บริบูรณ์ สติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมทำการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ การสำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ย่อมทำสุจริตทั้งสามให้บริบูรณ์ สุจริตทั้งสามที่บริบูรณ์ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่ที่บริบูรณ์ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดที่บริบูรณ์ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ วิชชาและวิมุตตินี้มีอาหารอย่างนี้ และบริบูรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนี้ เราเห็นอะไรไหมเอ่ย การคบสัปบุรุษ จะเป็นเหตุให้ได้ฟังพระสัทธรรม เมื่อได้ฟังพระสัทธรรม ก็จะเป็นเหตุให้เราได้มีการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย แต่ระหว่างการฟังพระสัทธรรมจนถึงการทำไว้ในใจโดยแยบคาย มันก็มีส่วนที่คั่นกลางก็คือการทำ ศรัทธาให้บริบูรณ์ ประโยชน์ตรงนี้เราได้อะไรเพิ่มเติม เราอยากปลูกฝังให้ใครเป็นผู้มีศรัทธา เราก็ต้องให้เขามีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรม ซึ่งเขาจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรม เขาก็ต้องคบสัปบุรุษ ดังนั้นตัวเราเองต้องทำตัวให้เป็นสัปบุรุษ คือเป็นคนดีให้ได้ โดยเฉพาะดีในเรื่องศีลสมาธิปัญญา ก็เหมือนกับที่พระศาสดาตรัสว่า เหตุแห่งการที่พระสัทธรรมตั้งอยู่ได้ไม่ลบเลือนไม่เสื่อมสูญไป อันนี้ตรัสกับหมู่ภิกษุ พระองค์ก็เลยยกกรณีตัวอย่างของภิกษุผู้เป็นเถระ ภิกษุผู้เป็นเถระก็คือบวชมานานสิบพรรษาขึ้นไป พวกนี้ต้องไม่เป็นผู้นำในทางสาม ต้องมุ่งหน้าไปในกิจแห่งวิเวกธรรม แล้วก็เป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่ได้บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ผู้ที่บวชมาในภายหลัง เมื่อเห็นพระเถระทำอย่างนั้นก็จะยึดถือเอาเป็นแบบอย่าง ดังนั้นกลายเป็นว่าเราก็ต้องทำตัวเราเองให้ได้ ทำตัวเป็นสัปปบุรุษให้ได้ ก็จึงจะเป็นเหตุให้คนที่มาเกี่ยวข้องกับเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรม และเขาก็จะมีโอกาสเกิดศรัทธา ดังนั้นสุดท้ายก็เริ่มที่ตัวเรา อีกพระสูตรหนึ่งที่พระองค์ตรัสถึงว่าอาศัยเจ้าบ้านผู้มีศรัทธา ก็ย่อมเจริญ คือชนภายในอาศัยเจ้าบ้านผู้มีศรัทธา ก็ย่อมเจริญด้วยธรรมะห้าอย่างนั่นเองนะ เพราะผู้มาอาศัยอยู่ผู้มาเกี่ยวข้องกับเรา เห็นเรานะประพฤติตัวดีอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็เกิดความที่อยากจะประพฤตินะปฏิบัติตามด้วยนั่นเอง อันนี้ก็เลยเล่าสู่กันฟัง ว่าอยากให้ใครเกิดศรัทธาในธรรมะของพระศาสดา เราก็ต้องมีโอกาสให้เขาได้ยินได้ฟัง และก็ต้องให้เขาได้คบสัพพบุรุษ อันนี้เราจะเห็นว่าแค่คบสัพพบุรุษอย่างเดียว สุดท้ายเป็นเหตุให้วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ เพราะมันก็จะมีการในลักษณะที่เรียกว่าธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ก็ไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ได้วิชชาวิมุตติ นั่นคือได้อะไร ได้ความเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ในเรื่องนี้พระองค์มีอุปมาอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมื่อฝนเม็ดใหญ่ ตกลงบนภูเขา เมื่อฝนตกลงหนักๆ น้ำนั้นย่อมไหลไปตามที่ลุ่ม และย่อมทำซอกเขาลำธารห้วยให้เต็ม ซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็ม ย่อมทำหนองให้เต็ม หนองที่เต็มย่อมทำบึงให้เต็ม บึงที่เต็มย่อมทำแม่น้ำน้อยให้เต็ม แม่น้ำน้อยที่เต็มย่อมทำแม่น้ำใหญ่ให้เต็ม แม่น้ำใหญ่ที่เต็มย่อมทำมหาสมุทรสาครให้เต็ม มหาสมุทรสาครนั้นมีอาหารอย่างนี้และเต็มเปี่ยมแล้วด้วยอาการอย่างนี้ เห็นไหมว่าแค่เราเริ่มต้นได้ถูกต้องเริ่มต้นได้ดี ที่เหลือก็เป็นเหตุปัจจัยเกิดขึ้นต่อๆกันมาสุดท้ายก็ ถึงจุดหมายปลายทางของเราคือ วิชาวิมุตติหรือนิพพาน ก็เริ่มต้นด้วยการคบสัปบุรุษและการฟังพระสัทธรรม ก็จะสอดคล้อง เป็นไปในทำนองเดียวกันกับ เรื่องของธรรมะสี่ประการ ที่มีอุปการะมากแก่มนุษย์ อันนี้ก็ให้เราได้เห็น และก็พระสูตรสุดท้าย ของค่ำคืนนี้ ก็ยังเป็นเรื่องธรรมะสี่ประการอยู่ เรื่องนี้นะก็ เป็นเหตุการณ์ที่ท่านพระสารีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วพระผู้มีพระภาคก็ตรัสถามท่านพระสารีบุตรว่า สารีบุตรที่กล่าวกันว่าองค์แห่งการบรรลุโสดา องค์แห่งการบรรลุโสดาดังนี้ ก็องค์แห่งการบรรลุโสดาเป็นอย่างไร ท่านพระสารีบุตรจึงทูลว่า ภันเตการคบสัปบุรุษเป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา การฟังพระสัทธรรมเป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา การทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา องค์แห่งการบรรลุโสดา ชื่อบาลีหรือ ศัพท์เฉพาะหรือ technical term ก็คือโสตาปฏิยังคะนั่นเอง ในพระสูตรนี้โสตาปฏิยังคะหรือองค์แห่งการบรรลุโสดาก็คือ การคบสัปบุรุษการฟังพระสัทธรรมการทำไว้ในใจโดยแยบคายและการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ซึ่งเมื่อท่านพระสารีบุตรตอบมาอย่างนี้ท่านพระศาสดาก็จึงสาธุการขึ้นว่าสาธุสาธุสารีบุตร สารีบุตรการคบสัปบุรุษเป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา การฟังพระสัทธรรมเป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา การทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา พระศาสดาก็ทวนนะคำตอบของท่านพระสารีบุตรทั้งหมด จากนั้น พระศาสดาก็ถามท่านพระสารีบุตรยิ่งขึ้นไปอีกว่า สารีบุตรที่กล่าวกันว่าโสดาโสดาดังนี้ ก็โสดาเป็นอย่างไร ท่านพระสารีบุตรจึงตอบว่า ภันเตอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเองคือโสดา ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เดี๋ยวเราค่อยมาดูความหมายของคำว่าโสดา ทำไมจึงชื่อว่าพระโสดาบัน พอท่านพระสารีบุตรตอบมาอย่างนี้พระศาสดาก็จึงสาธุการขึ้นว่าอาสาธุสาธุสารีบุตร และก็ทวนคำตอบของท่านพระสารีบุตรก็คือ อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดนี้นั่นเองคือโสดา พระองค์ก็ ตรัสว่าได้แก่นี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 ่จนถึงสัมมาสมาธิ จากนั้นพระศาสดาก็ถามท่านพระสารีบุตรยิ่งขึ้นไปอีกว่า สารีบุตรที่กล่าวกันว่าโสดาบันโสดาบันดังนี้ ก็โสดาบันเป็นอย่างไร สังเกตว่าพระองค์ถามตั้งแต่ องค์แห่งการบรรลุโสดา แล้วก็ถามว่าโสดาเนี่ย หมายถึงอะไร แล้วผู้บรรลุโสดาหรือโสดาบันเป็นอย่างไร ท่านพระสารีบุตรจึงตอบว่า ภันเตผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด ผู้นี้เรียกว่า โสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้ ผู้มีโคตรอย่างนี้ พระศาสดาก็ หลังจากที่ท่านพระสารีบุตร ตอบมาแล้วท่านก็อนุโมทนาสาธุขึ้นมา สาธุสาธุสารีบุตรสารีบุตรผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรค มีองค์แปดนี้ ผู้นี้เรียกว่าโสดาบันผู้มีชื่ออย่างนี้มีโคตรอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูว่าโสดาเนี่ยหมายถึงอะไร โสดาภาษาบาลีคือโสตาหรือโสตะ แปลว่ากระแส อย่างกระแสแม่น้ำ ก็ มีคำว่าโสตะ อยู่ในนั้นหรือโสตาในนั้น เหมือน อริยบุคคลที่ชื่อว่าอุทังโสโตอกนิฏฐคามี ที่แปลเป็นไทยว่าผู้มีกระแสเบื้องบนไปสู่อกนิฏฐภพคำว่ากระแสนี้มาจากไหนก็มาจากคำว่าโสโตหรือโสตะนั่นเอง ก็ให้เราได้ทราบทีนี้โสดาบันภาษาบาลีคือโสตาปนะ แปลว่าผู้บรรลุโสดา ก็คือบรรลุอริยมรรคมีองค์แปดคือประกอบพร้อมด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง แสดงว่าการที่เรามา คบสัปปบุรุษฟังพระสัทธรรมทำไว้ในใจโดยแยบคายและปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม จะเป็นเหตุให้เราเป็นผู้ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด เพราะการทำสี่อย่างตรงนั้นได้ จะเป็นเหตุให้เราได้ความเป็นโสดาบัน ดังนั้นโสดาที่เป็นภาษาไทยภาษาบาลีโสตะก็คือกระแส กระแสในที่นี้ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด หรือที่เรามักได้ยินกันว่าผู้ตกกระแส หลายคนก็คงเคยได้ยินนั่นน่ะ ซึ่งกระแสในที่นี้ก็คือ อริยมรรคมีองค์แปดผู้ตกกระแสก็แสดงว่าผู้นั้นก็ มีการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดแล้ว และเมื่อไหร่ก็ตาม ประกอบพร้อมด้วยอริยมรรคก็คือปฏิบัติได้อย่าง ดีได้อย่างบริบูรณ์ผู้นั้นก็คือโสดาบัน ก็คือผู้บรรลุโสดานั่นเอง หรือพูดถึงซึ่งกระแส ถ้าแปลอีกที ใครอ่านหนังสือคู่มือโสดาบันก็คงจะเคยได้ยินคำว่าพูดถึงแล้วซึ่งกระแส ดังนั้นโสตะอันนี้หมายถึงกระแส แล้วก็โสตะมีอีกความหมายหนึ่งก็คือหู ดังนั้นจะแปลว่าหูหรือแปลว่ากระแสก็ต้องดูว่าบริบทรอบข้างเป็นอะไร เหมือนกระแสของแม่น้ำ ก็ใช้ โสตะเหมือนกัน ถ้าเราแปลโสตะว่าหู อย่างบอกแม่น้ำที่มีกระแสเชี่ยว ก็จะกลายเป็นแม่น้ำที่มีหูอันเชี่ยวก็จะกลายไม่รู้เรื่อง นะ นั่นก็คือเรื่องของภาษา ภาษาไทยเองก็มีที่คำคำหนึ่ง แปลได้หลายความหมาย คนที่มาเรียนภาษาไทยที่เป็นชาวต่างชาติก็ต้องจำเหมือนกันแม้ภาษาต่างประเทศ ก็จะมีลักษณะที่ว่า คำ คำเดียวกันนี่แหละเขียนเหมือนกันด้วยออกเสียงเหมือนกันด้วยแต่หมายความไม่เหมือนกัน เช่นอะไรบ้างของภาษาไทย คำว่าตุ่ม บางคนอาจจะนึกถึงโอ่งใส่น้ำ บางคนก็อาจจะนึกถึงเม็ด นะที่อยู่บนร่างกาย ก็คือตุ่ม อย่างคำว่าคัน ก็คืออาการที่เราต้องเกานะนั่นก็คัน หรือสรรพนามแทน รถหรือเป็นหน่วยของรถก็เป็นคัน ช้อนก็เป็นคัน อะไรอย่างเนี้ย สังเกตไหมว่าคันเหมือนกันแต่แปล ความหมายออกมาไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับคำว่าโสตะหรือโสตานี่แหละ ก็เช่นเดียวกันจะแปลว่าหูหรือจะแปลว่ากระแสก็ต้องดูที่บริบท พวกเราใครที่เรียนภาษาต่างประเทศก็คงมี อันนี้ก็คือธรรมะสำหรับค่ำคืนนี้ วันนี้เราได้หลายเรื่องนะแต่เป็นธรรมะก้อนเดิม ก็คือ การคบสัปปุรุษการฟังพระสัทธรรมการทำไว้ในใจโดยแยบคายและการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ในบางที่พระองค์กล่าวว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากแก่มนุษย์ ในบางที่พระองค์กล่าวว่า เป็นเหตุให้ได้เป็นผู้มีปัญญามาก บางที่พระองค์กล่าวว่าเป็นเหตุให้ปัญญาเจริญ บางที่พระองค์ตรัสว่า เป็นองค์แห่งการบรรลุโสดา บางที่ ตรัสถึง ในขั้นที่ว่าได้ความสำเร็จเป็นอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันถึงพระอรหันต์ และก็เป็นเหตุให้เราได้ ปัญญาอีกหลากหลายรูปแบบ และบางที่ การคบสัปปุรุษการฟังพระสัทธรรมการทำไว้ในใจโดยแยบคาย สามก้อนนี้เป็นเหตุให้เราได้นิพพาน ดังนั้นพวกเราเองเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ก็พยายามละกัน พยายามคบคนที่อย่างน้อยเสมอกัน หรือคนที่สูงกว่า ในส่วนของศีลสมาธิปัญญา และสัปปุรุษก็คือคนดีคนมีคุณธรรมนะ คนมีสัมมาทิฏฐิ เมื่อเราคบคนดีเราก็จะได้ยินได้ฟังธรรม ดังนั้นพระศาสดาก็จึงให้คบคนที่อย่างน้อยเสมอกันไง ไม่งั้นถ้าเราไปคบคนเร็วกว่า หรือคนที่ทรามกว่าเราแล้วเราจะได้ยินได้ฟังธรรมจากที่ไหน เราก็จะกลายเป็น เริ่มถอยหลังไป เป็นเหมือนเขาในที่สุดนะ นี่แหละธรรมที่มีอุปการะมากแก่มนุษย์ แค่สี่อย่างนี้ก็เป็นเหตุให้เรา ได้ทั้งปัญญาได้ทั้งความเป็นอริยบุคคล จะขั้นใดก็ตาม ก็อยู่ที่พวกเราแหละว่าเราจะทำเต็มที่ไหม ส่วนเรื่องโสดาบันเรื่องโสตะเรื่องโสตาปฏิยังคะพวกนี้จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอาตมาไม่ได้มองว่าตรงนี้เป็นใจความหลัก ใจความหลักที่อาตมาอยากให้พวกเราจำก็คือ ธรรมะสี่ข้อ เพราะสุดท้ายถ้าเราทำธรรมะสี่ข้อได้ เราก็จะบรรลุโสดาบัน นั่นเองนะดังนั้นเราจำสี่ข้อได้ที่เหลือก็ตามมานะ ส่วนถ้าใครอุตสาหะหรือมีธรรมชาติแห่งความทรงจำดีจะจำก็ดี เพราะมันคือธรรมะอันเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาค ทรงจำไว้มีประโยชน์อยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าความจำไม่ดี จำไม่เก่ง ในเมื่อมันเนื้อหามันมีเยอะมีทั้งไทยทั้งบาลีแล้วรู้สึกสับสน ก็จำสี่อย่างก็พอ จำแล้ว ทำให้มันได้สุดท้าย ผลที่เกิดจากการที่เราสร้างเหตุเราก็จะได้รับในที่สุด สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค และได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพาน พ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด